เอาละฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ HacLiT กันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับเกม Zenless Zero Zone นั่นเองนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเป็นเกม น้องใหม่มาแรงนะก็เปิดตัวกันในวันแรกนะครับผมก็คือวันที่อัดเนี่ยแหละนะ วันที่ 4 กรกฎาคมนั่นเองนะครับ ก็ มาแล้วนะ <laughs> โอเคก็เป็นโอ้โห ต้องบอกว่า เป็นเกมที่ผมรอคอยมานานมากนะครับ ผมพยายามหลบเลี่ยง spoil ทุกอย่างไม่ว่าจะเกม gameplay เห็นมานิดๆหนึ่งแล้วแต่ว่าในเรื่องของตัวละคร ในเรื่องของ ระบบต่างๆเนี่ยผมแทบจะไม่รู้อะไรเลยแล้วผมเป็นเกม ที่ผมแบบเฝ้ารอมากๆนะครับ แล้วก็พยายามเล่นแบบว่าไม่สน tier list ด้วย เพราะว่าตัวละครเกมนี้มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมแล้วก็ มันทำให้ผมชอบในเอกลักษณ์เหล่านั้นมากนะครับ
こいつでぶん殴られてえのか？
อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆที่ผมเล่นมาได้ประมาณสัก10 ชั่วโมงได้10ประมาณ10เกือบ 20แล้วมั้งเกือบ20 ชั่วโมงได้นะครับอ๋อก็อันนี้จะเป็นตัวละครที่เอามาเล่น
何か
นะครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยเล่น ตัวระดับ A ทั้งนั้นเลย
じゃトヤに
นะครับ
何のご用ですの？
คือ 4 ดาวเนี่ย มัน ค่อนข้างที่จะดีมากนะ
何か準備完了。
เล่นสนุกมากนะทุกตัว นะผมก็จะมีสับทีมไปมั่ง
いつでもじゃトヤにかかれば
นะผมเนาะ อย่างเนี้ยมันจะมีทีมแบบว่าทีมของ
万事解決。
พรรคพวกนะอย่างเป็นสังกัดอะไร คันนิ่งฮาเล่เนี่ยคันนิ่งฮาเล่นะครับเนี่ยแอบบี้นิโคเนี่ยก็จะอยู่สังกัดคันนิ่งฮาเล่เนาะ บิลลี่ก็ด้วยนะครับผมอย่างโคลินอันนี้จะอยู่ของ Victoria Housekeeper นะครับผมเนาะ ก็จะเป็นบริษัททำความสะอาด <laughs> แล้วก็อันนี้ ยังไม่มีผลในเนื้อเรื่องนะครับ แต่ว่าอยู่ ของ Son of Calydon นะครับเนาะนี่2ตัว นะซึ่งเป็นระดับ A 2ตัวนะครับผมเนาะก็ต้องรอดูในอนาคตนะว่าจะมีลูกพี่ใหญ่ระดับ S มาไหมนะเพราะตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะผมเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของ Belobog Heavy Industry นะครับเนาะก็จะเป็นชื่อ Koleda Belobog นะครับผมเนาะ ก็อยู่เป็นเหมือนแผนกก่อสร้างนะเหมือนเป็นสังกัดก่อสร้างอะไรพวกนี้นะ อันนี้ก็จะสังกัดแบบรับจ้างทั่วไป ส่วน ของวิกตอเรียเนี่ยก็จะเป็นพวกทำความสะอาดซึ่งมันก็มีหลายรูปแบบเนาะว่า แบบไหนส่วนนี้เหมือนแก๊งเด็กแว้น แก๊งเด็กแว้นนะครับแก๊งเป็นแก๊งเด็กแว้นที่แบบห้าวมากแล้วก็มีอีกหลายตัวเลยนะอีกหลายตัวละคร นะครับ ที่มันยังไม่โผล่นะซึ่งก็จะมี บอก มาแล้วใน trailer ก็มีโผล่มาแล้วในเนื้อเรื่องก็มีโผล่มาแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีหน้าเว็บเนาะที่จะมีตัวมาด้วยนั่นเองนะครับก็โผล่มาแล้วนั่นเองตอนนี้ตู้กาชาที่เป็น limited นะครับก็จะเป็นน้อง
触りたい。
แอลลินนะครับซึ่งจะเป็นน้องฉลามที่อยู่กับ
ダメ。
Housekeeper นั่นเองเนาะนะครับเอลินโจนะซึ่งก็น่ารักมากๆนะ <laughs> นะก็มีคนโดนตกกับน้องแอลลินเยอะค่อนข้างมากนะครับผมเนาะสำหรับผมเนี่ยก็ ผมชอบทุกตัวเลยนะอย่าง ในโกมิยะมานะเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่ารักนะ แล้วก็จะมีเวลานี่เปลี่ยนอะไรเห็นปะ โอ้โหมันมีศัพท์ด้วยนะ ถ้าเราแบบดูตรงพื้นฐานนะครับ เปลี่ยนมาเป็น skill เปลี่ยนมาติดตั้งแล้วกลับมาที่ skill นี่ตรงหน้า skill เปลี่ยนด้วยนะเนี่ยน้องเปลี่ยนด้วยนะฟุบฟุบฟุบ มันก็จะเปลี่ยนแค่นี้แหละ แค่นี้ก็แหลกแล้วเนี่ย สุดยอดจริงๆรู้สึกจะเป็นกับตัวระดับ S ทุกตัวอ๋อไม่ตัว A ก็เป็น ระดับ A ก็มีนี่โอ้โห หอมเลยเนี่ยหอม
あ
นะ
あれだな。
ก็คร่าวๆประมาณนี้กันนะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้เราจะมาเปิดกาชาในส่วนของ Zenless Zero Zone นั่นเองนะครับผมเรามาเปิดรับน้องกันหน่อยซึ่งจะไม่มีการเติมนะครับผมเพราะว่า ยังไม่ได้ซื้อการ์ดจอใหม่เลย นะ โอเค แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะ โอเคมากเลยนะมันไม่ได้แพงอะไรมากเลยนะครับผม เนาะราคาอยู่ในระดับที่ พอปกติอ่ะราคาก็เหมือนกับ เกมค่ายนี้แหละปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ ปรับความถี่กันนะครับผมปรับความถี่ก็จะเป็นการเปิดกาชาเนี่ยแหละนะซึ่งจะมีทั้งหมด3ประมาณ3ตู้ที่เป็น3ตู้หลักๆนะครับ ก็จะมีตู้ limit กาชานั่นเองนะครับนะแล้วก็อันนี้ อาวุธประจำตัวนะครับผมมันจะเป็นเหมือนแทนอาวุธนั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็นกับอาวุธเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นตู้ถาวรซึ่งเราก็จะมองข้ามไปนะเพราะอันนี้เราเห็นอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็เอาระบบ300 โลมาด้วยนั่นเอง นะครับระบบ300 โลซึ่งก็ไม่ต้องบอกนะว่ายังไงนะครับผมเราก็สามารถเลือกได้นะว่าอยากเล่นตัวไหนนะ ใน300 โลนะผมก็ กดกันไปเรื่อยๆนะคือมันเก่งทุกตัว แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นบัตเป็นคู่หูนะครับ หรือแบงบูนะครับผมซึ่งจะเป็น มีหน้าที่คล้ายๆกับตัว support นะตัว support คู่หูเล็กๆของเรานะครับผมใครที่เคยเล่น Honkai Impact ก็จะเหมือน พวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอตัวลอยๆอ่ะไอพวกซิลินน้อย ดูน้อยอะไรพวกนั้นอ่ะนะครับก็จะเป็นตัวพวกนั้นเนาะที่จะมาคอย support เรานั่นเองนะครับเนาะถ้าใครเคยเล่นก็จะรู้กันนะซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็จะมีความสามารถพิเศษนะคือจะมี ในด้านของการช่วย buff ในหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่น การอันนี้จะเพิ่ม ค่าพลังงานนะครับ ซึ่งจะเป็นพลังงานที่ให้เรากด skill ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็จะมี ทั้งตัวที่แบบ อันเนี้ยอย่างอันนี้มันจะมีเงื่อนไขด้วยนะครับว่ามี Cunning Harley เนี่ย2ตัวขึ้นไปก็จะได้ เพิ่มพลัง จมเพิ่มพลังความเสียหายนะครับยิ่งศัตรูมีน้อยเอฟเฟกก็จะยิ่งชัดมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขนะแต่ละตัวมันก็จะมี ก็ไปกดให้มันเหมาะกับทุกตัวแล้วกันนะครับผมซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ยตัวที่น่าจะคุ้มสุดก็น่าจะเป็นของบัตเลอร์นะครับเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มค่าพลังงานให้ตัวละครซึ่ง มันค่อนข้างดีมากนะครับเพราะว่าตัวละครเนี่ยยิ่งกด skill มันยิ่ง damage แรงมากนะครับผมskill มันก็กดได้เรื่อยๆแหละแต่ถ้าหลอดมันถึง เกจมันถึงเนี่ยมันจะกดแล้วมันจะแรงมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมเนาะสำหรับอันนี้เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขเหมือนกันนะว่าถ้ามีบัตเลอร์ถ้ามีตัวละครของ Victoria Housekeeping เนี่ยก็จะเพิ่มค่าฟื้นฟูพลังงานไปอีก 20% นะมันก็จะประมาณนี้ซึ่งสามารถไปเล่นกับ Housekeeping ได้อย่างดีเลยนะครับเนาะสำหรับตัวธาตุไฟนะครับก็ผมจะแนะนำเป็นตัวนี้นะผมเพราะว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากเนาะไปเล่นกับ สองคู่หูเมื่อกี้ก็ได้นะไอ อะไรของไอหน่วยไอแซนอะไรนั่นแหละ <laughs> สังกัดแซนแล้วนั่นนะครับผมโอเคอย่างวันนี้เราจะมาเปิดทั้งหมดทุกตู้เลยกันทุกตู้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรมั่งอันนี้ผมเปิดไปแล้ว50โลนะผมเปิดไปแล้ว50โลเพื่อเอาตัวนั่นแหละ ก็ มันก็ได้มาแล้วแหละมันการันตีไปแล้วนะ <laughs> โอเคเดี๋ยว ประเดิมด้วยตู้นี้ก่อนละกันเนาะตู้แบงบูนะครับผมเนาะก็ไม่รู้ว่า40โลจะได้เลยไหมนะเพราะว่ามันการันตีที่80นั่นเองโอเคเราก็นำมาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ 10โลแรกจะออกหรือไม่ออกถ้าเกมรักเราไป ฟุบ แล้วผมชอบอีกอย่างนึงก็คือการนำเสนอ Presentation ของการเปิดกาชาคือชอบมาก ไม่ได้ เนี่ยการนำเสนอแบบเนี้ย ที่มันแบบโผล่มาทีละหน้าอันนี้ผมชอบนะ ผมดูดิระดับ A ได้ตัวอะไร ได้อาวุธแน่เลย A เนี่ยมันทำให้ผมอยากจะกดหน้าทีละหน้าเนี่ยไม่ใช่กดข้ามไปเลย
กวากา
อ๋ออะโวคาโด เอามีแค่นี้โอเค โอเคข้ามเลยแล้วกัน มันจะมีอีกตัวหนึ่งได้อะไรอ่ะ อ๋อยางลบ โอเค ต่อไปโลที่20นะครับโลที่20ไป ตึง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 โอ้ไม่ได้นะ ข้ามเลย อุ้ยมีเพนกวินด้วย โอเคโลที่30ตึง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 โอ้โห A 3ตัว โอ้ แมกเนต ตัวอะไรวะเนี่ยโลที่40ชอบจริงๆอ่ะ แต่ถ้าได้เวลาได้แรง S อ่ะมันจะมีเสียงเพลงเปลี่ยนด้วยนะจะเป็นเพลงร้อง ก็ถ้าได้เดี๋ยวถ้าได้ก็เดี๋ยวรู้แหละ <laughs> ถ้าได้เดี๋ยวรู้แหละโอเคเดี๋ยวเรามีแลกได้อยู่นะ อ่ะมีแลกได้อยู่อันนี้แลกมาเลย5อัน แบงค์บัคไม่จำกัดการซื้อเหรอ เฮ้ย อันนี้ดีนะเนี่ย มันไม่จำกัดการซื้ออะ แต่เมื่อกี้คือมันมีลดราคาเนาะ เฮ้ยอันนี้ดีครับ เพราะว่ามันเป็นทางเลือกให้ผู้เล่นได้กดเนาะเพราะว่า เกมนี้มันก็เนี่ยอย่างอันเนี้ย1เดือนอันนี้จะกดได้ทั้งหมด2 50 101นะใช้101ในการกด เนาะแต่ว่าถ้าคุณมีเศษก็สามารถกดได้เรื่อยๆไม่ต้องไปรอ ทบเดือนนะครับแต่อันนี้ก็อันนี้รอเหมือนเดิมเนาะ อันนี้อะไรก็ปกตินะครับตั๋วเนี่ยถามว่าใครอยากเก็บไหมก็มันก็เก็บได้ แต่ถามว่าเก็บไหมไม่เก็บ <laughs> ไม่เก็บหรอกโอเคก็ไปโลที่50แบงบูไป มาดูกันจะได้ไหม50ไม่น่าได้มั้ง การันตีเลยเหรอ น่าจะต้องการันตีเอา นะ โอเคต่อไป อันนี้เป็นอ๋ออันนี้ตู้ ถาวร จะถาวรค่อยอย่าถาวรค่อยแป๊บหนึ่งนะเรามากดที่น้องแอลลีนกันนะครับ น้องแอลลีนเนี่ยก็เป็นตัวน้ำแข็งที่ต้องบอกเลยว่าเล่นง่ายมากนะครับเล่นง่ายมากนะผมก็เลยแบบโอ้โห คือตัวอื่นเนี่ยมันจะเล่นค่อนข้างที่จะ combo ยากนิดนึงนะแต่ถ้าใครเซียนๆเล่นเนี่ยมันก็เล่นง่ายเลยนะครับปกติน้องแอลลีนเนี่ยก็จะทำให้เป็นตัวน้ำแข็งที่เล่นง่ายแล้วก็ damage ที่เนี่ยจัดจ้านมากๆนะครับ damage น้ำแข็งที่จัดจ้านมากนะก็ใครที่มีตัวนี้ก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามากดเลยกัน10 roll แรก อันนี้10 roll แรกโอเคเพราะมันแต่ละตู้นี่มันไม่เหมือนกันนะมัน roll มันไม่นี่เลยโอเค10 roll แรกจะออกหรือไม่ออกถ้าเกมลักเหล่าไป กูเปลี่ยนตู้กูก็ต้อง มี10 roll แรก ดูนี่จะได้ไหม โอ้โหถ้ามันได้ใน10โลนี่มันก็เกินไปนะ ได้เป็นอาวุธ โอเคโลที่20เป็นไง ยังไม่ออกเฮ้ยเอ้าดีเลยยังไม่มีตัวด้วยโอ้โห ขาด50แลกได้ไหม แลกได้แลกมาหนึ่ง แล้วผมก็เล่นแบบใช้จอยด้วยนะใช้จอยเล่นคือสนุกมากครับใช้จอยเล่น แต่ว่าจะ เสียตรงที่ว่าเราไม่สามารถย้ายไป ใช้เมาส์ตอนที่เราใช้จอยได้ ก็คือมันต้องไปหน้าตั้งค่าแล้วก็เปลี่ยนอะไรประมาณนั้นนะเนาะ โอเคก็รอโลที่30ใช่ไหม30ไป ถ้าได้ภายใน30โลนี่มันก็เกินไปนะ โอเค ก็ยังการันตีได้ A ตัวหนึ่ง แต่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ <laughs> ยังไม่ค่อยอยากได้ โอเคต่อมาก็มาเป็นที่กาชาถาวร นะครับผมทั้งหมดมีประมาณ45โล ก็ ลุยกันเลย อันนี้ไม่ต้อง10โลแรกมั้งเนี่ย จริงๆก็อยากได้ S อีกสักตัวนะ โอ้โห ไม่มาเลย โอ้บิลลี่เคส เฮ้ยเดี๋ยว โย เนี่ยเพลงมันจะเปลี่ยนผมชอบตรงเนี้ย yeah yeah oh find a teacher yeah มาดูกันครับจะได้ตัวอะไร เฮ้ยออกจริงเหรอ20โลเนี่ย เพราะมันการันตีไปแล้วรอบหนึ่งอะ yeah A A A อาวุธ กูงงเลย อาวุธมาได้ไง <laughs> โอ้โหจะให้ดูตัวอาวุธเสือกออก ของอะไรอ่ะ ของตัวอะไรไม่รู้ โอ้กลายเป็นนับโลใหม่ ไวเนาะ อ๋อถ้า S ออกมันจะหน้าจอกระพริบเฮ้ยออกอีกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว กูเพิ่งได้ไปโหล เนี่ยผมชอบ Presentation ตรงเนี้ยที่แบบเวลาตัวโผล่มา เดี๋ยวดูอีกตัว ไปเรื่อยๆครับ มันอยู่สุดท้ายเลยอะ เฮ้ย S 2ตัว มึงจะบ้าปะเนี่ย โอ้โห ยิ้มแป้นแล้วยิ้มแป้นแล้ว <laughs> แต่มันตู้ถาวรนะครับ ตู้ถาวร เฮ้ย โอเค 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 โอ้ ไม่เอาอาวุธได้ไหมขอตัว คืออยากเล่นตัว คืออาวุธผมไม่ได้ใส่ใจมาก ผมอยากได้ตัวแค่นั้นแหละ อุ้ยตกใจนึกว่าอาวุธ แม่งเป็น S โอ้มึงจะทำใจกูหวั่นดิอีห่าลาก ขอตัวครับ ขอตัว อาวุธเดียวเหรอ Hellfire Gear โอ้เฮ้ยมึงก็ออกง่ายไปอาวุธอะ ออกง่ายไป ออกง่ายไปอาวุธอะ <laughs> เอากดอีกรอบ รอบนี้เท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ออก โอเค เมื่อกี้ผมจับสังเกตได้แล้ว คือ ไอ้ตรงม้วนฟิล์มอ่ะ มันจะมีสีทองด้วย ถ้ามันออกทอง แต่หน้าจอมันก็จะกระพริบก่อนนั่นแหละ โอ้โห หมดคำจะพูด เดี๋ยวนะ อันนี้มีไม่มีเหลือละ เอาอันนี้มาแลกได้ไหมสัก5 อัน ที่จริงมันก็ไม่ควรแหละ มันไม่ควรทำ อย่าทำเลยดีกว่าถ้ามันไม่ควรก็ไม่ควร เดี๋ยวไปเอาเพิ่มก็ได้ อย่าเล่นอย่ามันได้เพิ่ม โอเค เดี๋ยวมาดูกัน
あたし。
นี่
出動？ご飯は出る？
โซคาคุโอ้ อันนี้ผมก็ชอบนะ น้องน่ารักมาก นี่มีปิดหน้ากากด้วย โอ้โห เท่ไปไหน เปิดหน้ากากหน่อยปิดหน้ากากเปิดหน้ากาก ยกแขน ยกแขนเชื่อ โอเค มี แล้วก็ ตรงนี้ขอชมตรงที่ว่าเขาทำ ตรง การอัพดาว อัพซีอะไรพวกเนี้ย คือมันค่อนข้างที่จะสวยมากครับ เนี่ย แค่ใส่ art คือมันดูเรียบง่าย แต่ว่ามันดูมีมิติ แล้วก็ดูน่าดึงดูด ให้คนมาแบบอยากปลดล็อกอะไรประมาณนั้นแต่ผม เนาะก็โอเคนะ เนี่ย โอ้โห แล้วปลดไปเรื่อยๆ ก็บอกเลยว่าเท่ๆนะครับ นะ บิลลี่ นี่ปลดไปอีก โอ้โห ถ้ามีอีกก็คือปลดไปเรื่อยๆ นะ ถ้ามีอีกก็ปลดเรื่อยๆอ่ะ อันนี้ อ๋อ ยังไม่ได้ อันนี้ให้นี่หว่า นี่ผมชอบตรงนี้มากเลยนะ คือ เดี๋ยวดูตรงนี้นะ แล้วผมมาเปลี่ยน ฟึบ นี่ พอเปลี่ยนเป็นติดตั้ง แต่พอกลับมา skill นี่มีกระพริบตาให้ด้วย เปลี่ยน skill นี่กระพริบตา มันกระพริบตา <laughs> โอเคโอ้โหแต่ได้อันนี้ครับบัตฟลูโอ้ยมัน damage น้ำแข็งอ่ะ น้องมันเป็น damage ไฟครับไม่ได้ครับใส่ไม่ได้ แต่นี่ก็ไม่แน่อันนี้ใส่ได้ โอเค อู้ใส่ได้ไม่พอแต่ว่า เหมือนเป็นอาวุธประจำตัวน้องด้วยครับ นะเนี่ยถ้าเป็นอาวุธประจำตัวนะครับจะมีให้เปิดตรง เห็นตรง L3 ตรงผมไหมครับเนี่ยมันจะมีให้เปิดตรงนี้ skin พิเศษนะครับผมมันจะมีให้เปิดนั่นเองนะของบิลลี่ ไม่มีนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นของมันนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ อย่างแอบบี้นะครับแอบบี้ก็มีเหมือนกันนะเนี่ยจะมีเปิดที่มันแจกเรามาตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะครับผม มันมีของระดับ S อันไหนมั่งที่มันแจกผมว่าน่าจะของอันนี้ด้วยไหมเนี่ย นี่ไง Hellfire Gear ใช่ไหม ใช่ อาวุธประจำตัว โอ้โห แล้วได้มาด้วยนะ โอเคได้มาแล้วครับ ก็เป็นอาวุธประจำตัวของ ชื่ออะไรนะชื่อมันอ่านยากชิบหายโคเลด้านะครับโคเลด้า บิลเลบ็อกคือไม่รู้ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรนะแต่ว่าหวังว่าน่าจะ มีเอฟเฟกต์อะไรที่มันน่าจะวูหวามากพอสมควรนะ เอาอัพหน่อย ไหนๆก็อันนี้ละเรียบร้อย อัพขั้นยังไม่ได้โอเคอย่าต้องไปฟาร์ม คือจะว่ามันโชคดีก็โชคดีแต่อยากได้ตัวเด้อดิ
おい、あたしを見くびるな。
ปัญหามันอยากได้ตัว อันนี้ล็อกยังล็อกแล้วล็อกแล้วโอเคล็อกแล้วนะ อันนี้เป็น กูต้องมานั่งหาแล้วตัวไหนท่าผิดปกติ
こいつで分
ถ้าดูแล้วเนี่ยไม่น่ามีใครมีท่าผิดปกติละยกเว้น
出撃。おい。
何かよ。
นิโค
あたしは高くつくわよ。
อย่าบอกนะอาวุธนิโคอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ นิโคไม่ได้ใช้ท่าผิดปกติ หรือว่าน้องคนนี้พอน้องคนนี้ใช้ท่าผิดปกติครับ ได้เวลามาหาแล้วครับว่าตัวไหนมันเป็นท่าผิดปกติผมอยากรู้มันของตัวไหน เกรซเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ เกรซไม่น่าใช้ มันใช้เอ้ยก็มีสิทธิ์อาจจะเป็นของเกรซ มีสิทธิ์เพราะมันเล่นกับเล่นธาตุอ่ะ เราจะมีสิทธิ์เนาะแต่เกรซมันเป็นธาตุอะไรเนี่ย ธาตุน้ำไม่ใช่ธาตุน้ำแข็งธาตุสายฟ้าดิ ไม่น่าใช่ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วนะ
私はあくまで技術屋だよ。
โอเคแต่ว่าก็ถือว่าได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ คือเกมนี้เนี่ยมันก็เอาจริงๆนะผมเล่น ในระดับที่การ์ดจอกำลังจะเจ๊งเนี่ยก็คือยังเล่นได้ลื่นๆแต่ว่าพออัดเนี่ยมันก็อาจจะมี frame drop ไปบ้างนะครับผมเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะเพราะว่าการ์ดจอกูก็จะไปแล้วแล้วผมก็ใช้ ในส่วนของการ์ดจอในการอัดเกมด้วยนั่นเองเนาะ นะครับ แต่ว่า ถ้าให้ชมเนี่ยก็คือเกมมันค่อนข้างโอเคมากเลยแล้วก็ หลายอย่างมันดีมากนะอย่างการ มันจะมีหลายโหมดให้เล่นมากนะครับแล้วก็มี ที่ให้เราไปฟาร์มเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเลือกเหมือน fast travel นะเราก็เลือกไปได้เลยว่าเราอยากไปไหนนะที่จริงมันยังมีที่ให้ปลดล็อกอีกเนี่ยโอ้ยอีกเยอะเลยแล้วก็มีระบบกลางวัน ตอนเช้าตอนบ่ายแล้วก็ กลางคืนแล้วก็กลางดึกอะไรประมาณเนี้ย ตัวที่เราได้มามีตัวอะไรบ้างเนี่ย ไม่รู้เลยว่าตัวหาอะไรมั่ง แต่อันนี้อัพได้อัพดาวมีตัวไหนอัพดาวได้ อันนี้ ไหนเขาดู stat หน่อย buff 1ฟื้นฟู HP เพิ่ม shield โอ้โห ไม่รู้ว่าตัวไหนดีมั่งอ่ะนี่สร้างความเสียหายอีเทอร์มีหลายตัวน่าใช้เนี่ยอุ้ยไอตัวนี้ธาตุไฟ เอา เฮ้ยอันนี้น่าสนน่าสน อัพเลยครับ ธาตุไฟนะธาตุไฟ <laughs> แล้วชอบตรงที่มันเตะกันไปเตะกันมาแล้วแหละ ตรงนี้มันเตะกันไปเตะกันมาชอบจริงๆอันนี้ธาตุน้ำแข็งโอเค อันนี้ธาตุอะไรอะ ซับทั่วไปซับพลังงานทั่วไป buff 2ให้ shield buff 3เพิ่ม ฟื้นฟูพลังงาน gen แต้ม โอเคก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวพาไป ชม การต่อสู้นิดนึงแล้วกัน นะครับผมเนาะก่อนที่เราจะ จากกันไปเอาเป็นคำขอต่อสู้นี่แหละ สู้ไฟเอาไฟ ไฟนี่ ตรงนี้ เราใส่ ของมาให้แล้วใช่ไหม โอเคเราใส่ของอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าพรสวรรค์นี้ผมยังไม่ได้อัพมากเลยเนี่ย น้องแม่งไม่ได้ใส่อันนี้ skill ส่วนใหญ่มันเป็น Impact มั้งเนาะ โอเคไป ต้องบอกว่า ชื่ออะไรนะ ลูเซียน่าเนี่ยคือเป็นตัวธาตุไฟที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากนะครับคือมันระเบิดระเบ้อมากนะแล้วมาเล่นกับไอเนี่ยครับ โคเรด้าคือมาเล่นกับโคเรด้าคือ มันมาระเบิดระเบ้อมากนะแล้วก็ combo ทีม กับไอเนี้ยโอ้โห อันนี้น้องก็โหดนะทำไปเล่นนะครับ ใส่นี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็ อัพไปเลยบวก10แล้วก็ผมเนี่ยเล่นแบบ
私を見くびるな。
โหมดท้าทายด้วยนะ คือ มันจะมีให้เปิดโหมดท้าทายครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าเกมมันง่ายไปตรงนี้ครับโหมดท้าทายเนาะซึ่งตรงเนื้อเรื่องหลักเนี่ยผมเปิดโหมดท้าทายอยู่แล้วนะครับผมไม่อยากให้มันง่ายผมอยากให้มันยากเราก็เล่นยากๆไปเลยนะซึ่งตอบโจทย์กับคนที่ชอบสาย hardcore นะครับเล่นได้ค่อนข้างโอเคเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาลองลุยกันแล้วกัน เป็นคำขอต่อสู้ที่เรา บอกเลยว่าบู๊แหลก โอเค แล้วก็ใส่โอ้โห แล้วเกมเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับ frame rate มากเลย แต่มันอาจจะกระตุกสำหรับผมตอนนี้หน่อย แต่ยัง smooth อยู่ ยัง smooth ได้อยู่ โอ้โหโอ้โห ฟาด
そういうの好き。
ดูดิ มันมาก โอ้โห ฮึบฮึบ
はいよ。
ตี ตีตี ปั่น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 เฮ้ย ทุบเข้าไปโอ้โหมันระเบิดระเบ้อแต่ละตัวมีแต่ระเบิด กดชาร์จค้างไว้
今日もお疲れだぜ。
ตี โอ้โหฟาดโอ้ระเบิด ระเบิดอะไรเยอะแยะ โอ้โหแล้วก็ระเบิดอีกรอบ อันตีไปด้วยอื้อหือ อื้อหือ มองกันไม่เห็นกันพอดีเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วก็ระเบิด ใส่ระเบิดทุบทุบ โอ้โหระเบิดมีแต่ระเบิดอะไรก็ระเบิดโอ้โห <laughs> มีแต่ระเบิด เนี่ยครับ ใครจะเล่นทีมไฟจัดทีมตามผมอย่างนี้ได้เลยนะ คือระเบิดชิบหายนะครับระเบิดแบบ ระเบิดแล้วระเบิดอีกอ่ะ ที่จริงคันนิ่งฮาเล่มันก็เล่นแบบระเบิดได้นะแต่อันนี้มันคือระเบิดตุ้มตามแล้วแบบ damage ไฟมันแบบ เวอร์วังมากนะครับเนาะก็ลองไปเล่นกันได้นะสำหรับใครที่จะเล่นทีม damage ไฟนะครับก็ลองเล่นทีมนี้ได้นะ ระเบิดแบบระเบิดชิบเผง มันมากนะครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การเปิดกาชาเนาะสำหรับ Zenless Zero Zone นั่นเองนะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้ยค่อนข้างที่จะ จุใจมากนะครับผมเล่นแบบ เล่นแล้วแบบเล่นเล่นนานมากนะคือ พอ ไม่อยากจะพูดเทียบกับเกมอื่นแต่ว่า มันดีจริงๆนะครับคือ มันสนุกมากแล้วก็แบบ gameplay แบบตอบโจทย์มากเลย นะครับผมคือมันเป็นเกมที่เปิดมาแล้วผมไม่รู้สึกเบื่อเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่ไอเกมก่อนหน้านี้ที่มันเปิดมาแล้วก็มี เป็น Open World ใช่ไหมผมเอียน Open World แล้วมันก็แบบ เล่นแล้วมันเหนื่อยอะไรประมาณนี้แต่พอมาเล่นอย่างเงี้ยมันเป็นแนวแบบ ที่เราเคยเล่นก็คือ Honkai Impact นะครับก็เล่นแบบสบายๆมีอะไรให้ทำเยอะแยะนะแล้วก็แบบ มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ เราได้ทำเยอะเยอะมากนะครับแล้วก็การ gameplay ต่อสู้เนี่ยก็คือแบบ สุดจริงๆนะคือสุดมากๆนะครับ smooth ลื่นไหลสุดๆนะยกให้เลยนะครับขึ้นหิ้งเลยนะคือกดไลค์เลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวสำหรับ part นี้ขอตัวลาขอตัวไปสนุกก่อนละกันนะครับเนาะก็ ติดลมมากติดลมมากเลยตอนนี้ นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาใครชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้วก็เจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
Come and set me free. Come and set me free.